สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านนะครับ
สวัสดีจ้า
วันนี้ก็มาพอกันในวันที่อะไรน้องหนึ่ง
วันนี้พบกันวันที่3เนาะ
ครับวันจันทร์ที่3พฤศจิกายน2568นะครับวันนี้ก็ อาจสิบ่ได้เข้าป่าหาของป่าน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
วันนี้ก็สิจัดส่งมันนี่แหละครับคัดเลือกออกมาแล้วนะครับ เอาแต่หัวดีๆแบบนี้แหละนะครับ มันแซงนะครับ ผม
หัวบ่บาทเนาะ
แม่นอยู่นี่มีอยู่12กิโลน้องหนึ่งนี่
แม่นจ้ะ
เพราะว่า หัวบานๆนี่ก็เอาไว้เฮ็ดกับข้าวเองนะครับเฮ็ดเป็นของหวานนะครับ
หนึ่งหนึ่งเลยพี่ยังไม่ทันไปคนของหวาน
หนึ่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับ ตัวหนึ่งไว้นะครับ ผม เดี๋ยวแล้วอุปกรณ์เฮาก็สิมีเจ้าฟางห้องนำนะครับ ฟางก็จากธรรมชาตินี่แหละที่เกี่ยวข้าวแล้ว
ฝากเขาน้ำเมานี่แล้วเนาะฝากของหวานเนาะ
แม่นฟางแห้งๆเพื่อดูดซับนะครับ วิธีการส่งก็ใช้ลังเนี่ยนี่ ลังจอหูนะครับ เอาฟางเขาหรือว่าเฟืองเฮานี่แหละครับ ห้องนะครับ ผม
สั่งลังมาบ่ท่านเอาลังตัวนี้ไปก่อนนะพี่
<laughs> นี่นะครับใส่ลังเนี่ยนี่แหละนะครับ ผม นี่แหละนะครับหนึ่งเรียบร้อย นี่ เนี่ย
แบบเหนียวเลยวิน
เป็นไงหนึ่ง
มีหวานแล้วก็เหนียว
ก็ไปใส่กะทิสดเลยก็ได้บ้านเนาะน้องหนึ่งเนาะ
เอา จ้ะ
หรือบางท่านล้างดีๆต้มใส่กับกะทิก็ได้น้องหนึ่งเนาะ
น้องแนะนำให้หนึ่งเอาเนาะเพิ่นจังสิหวานเนาะ
แม่นนะครับ
ถ้าต้มน้ำเพิ่นเขาเนาะ
แม่นเพิ่นก็สิกลายเป็นเละมา เหนียวดีแห้งนะครับนี่พุ่นนะ บัดนี้ก็สิเอากะทิสดใส่นะครับนี่
ตัวนี้หัวบาทเนาะ
แม่นนี่เนื้อเพิ่นนะครับ นี่แหละนี่จากหัวแนวนี้นะครับ นี่ เพิ่นก็จะเป็นประมาณแนวนี้แหละครับ นะครับซิมแล้วก็สิ เอาสั่งประมาณซ้ำนี้แล้วก็เอา ฟางใส่แนวนี้นะครับ
หัวนี่ก็สิเป็นสลับกันไปนำได้หน่อยวินเนาะ
แม่นเอาขาให้เลยนะครับ สำหรับท่านที่สั่งที่อันนี้มานะครับ
หัวหน่อยแห้งก็มีแขมหน่อยวินเนาะบ่ได้
แม่น
นี่
โอ้นะครับ สำหรับเฮ็ดช่วงนี้ก็ฝนเล็งแห้งเนาะน้องหนึงเนาะ
แม่นจ้ะน้องนึงจอบเฮ็ดบดจนว่าฝนเลงเศร้าจอบเลยเลยจ้ะบัด
แม่นเจนสิไปในป่าน้ำบานหาเห็ดเผิงเฮ็ดหยังก็พี่น้องเพิ่นก็ไปหาหลายอยู่ครับ
สิพอได้ กินอยู่ดอกเฮ็ดผึ่งเนาะ
ก็สิพอได้หาอยู่แต่ว่ามื้อนี้มีธุระนะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็สิเข้าไปส่งเห็ดก็สิเข้าไปในตัวอำเภอเดชอุดมนำครับมื้อนี้ หรือจังไดถ้ามีคลิปมีหยังก็
บัดหามีคลิปเนาะบัดหามาทัน
จังถ้าติดตามเบิ่งยามมื้อแลงนะครับ เพื่อพอปลาขอนปลาหยังนะครับ ก็สิ <laughs> จังสิได้หาน้องนึงเนาะ น้ำทางครับ ขอนอยู่ว่าฝนตกคักปานนี้ อ่ะสำหรับมันคลิปมื้อนี้